เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะศักดิ์สยามสั่งอำนวยความสะดวกเดินทางฉีดวัคซีนแบบ Walk-in ให้ผู้สูงอายุและคนตั้งครรภ์ยืนยันเปิดโรงพยาบาลสนามสนามบินสุวรรณภูมิสิงหาคมนี้แน่นอน นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะได้สั่งการอำนวยการบริการขนส่งสาธารณะให้เพียงพอต่อความจำเป็นและตามเวลาที่เหมาะสมในการเดินทางของประชาชนโดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกเรื่องการขนส่งประชาชนเพื่อเข้ารับบริการฉีดวัคซีนและบริการทางการแพทย์ตั้งแต่ 21 กรกฎาคมเป็นต้นไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อที่จะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปผู้มีน้ำหนักตัว 100 กิโลกรัมขึ้นไปและผู้ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไปแบบ Walk-in ขณะความคืบหน้าในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่สนามบินสุวรรณภูมิล่าสุดรัฐมนตรีคมนาคมเปิดเผยว่าขณะนี้บอร์ดทอท.ได้พิจารณาหลักการเรียบร้อยแล้วในส่วนของการดำเนินการเรื่องสถานที่ไม่ติดปัญหาอะไรแต่ยอมรับในเรื่องของปัญหาอุปกรณ์ทางการแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่อาจจะไม่เพียงพอซึ่งถือว่าเป็นความยากของกระทรวงสาธารณสุขที่ขณะนี้ก็กำลังเร่งดำเนินการจัดหาเพิ่มเติมโดยยืนยันการเปิดให้บริการประชาชนยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในปัจจุบันที่เพิ่มมากขึ้น นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวด้วยว่าทางกระทรวงคมนาคมได้มีการประชุมเตรียมการส่งผู้ป่วยโควิดกลับภูมิลำเนาทั่วประเทศตามมติของครม.เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีแต่ละคนรับผิดชอบเรื่องการจัดการนำผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีความประสงค์จะกลับไปพักรักษาตัวในจังหวัดภูมิลำเนาซึ่งการดำเนินการยังคงเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขเป็นแกนหลักในการประสานกับผู้ป่วย ประธานกรรมาธิการแรงงานมึนหลักการเยียวยาผู้ประกันตนชี้ล็อกดาวน์ 13 พื้นที่แต่การเยียวยาแค่ 9 กลุ่มอาชีพปิดกิจการเพิ่มแต่ช่วยเหลือไม่ทั่วถึง นายสุเทพอู่อ้น สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการแรงงานเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงมาตรการควบคุมการระบาดโควิด -19 ของสบคค่ะว่าการดำเนินการของรัฐบาลตั้งแต่การระบาดรอบแรกถึงปัจจุบันฝ่ายค้านมีการท้วงติงและนำเสนอโดยตลอดว่าการสั่งล็อกดาวน์ในแต่ละครั้งควรจะมีการวางแผนล่วงหน้าในการที่จะให้ประชาชนให้ความร่วมมือโดยขณะนี้มีการสั่งล็อกดาวน์ 13 จังหวัดเยียวยาเพียงแค่ 9 อาชีพซึ่งใน 13 จังหวัดมีอาชีพมากมายหลากหลายที่ได้รับผลกระทบอีกทั้งการเยียวยากลุ่มแรงงานมาตรา 33 ก็เป็นการนำเงินของกองทุนประกันสังคมมาจ่ายทางนี้ตนได้ตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่มีการขออนุมัติกู้เพื่อดำเนินการด้านสาธารณสุขด้านการเยียวยาประชาชนและฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่การเยียวยาประชาชนที่ผ่านมาไม่มีความทั่วถึง อีกทั้งการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ซึ่งวันนี้ประชาชนจับตาว่าที่รัฐบาลประกาศเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 จะใช้หลักเกณฑ์ใดในการเยียวยาซึ่งก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนและล่าสุดสบคก็มีการปิดกิจการเพิ่มอีกยิ่งทำให้ประชาชนสับสนมากขึ้น ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางแห่งกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักในบางแห่งขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่พังงาขึ้นมามีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังกรุงเทพมหานครปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่วันนี้อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส จบการเสนอข่าว 8:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.